ตอนที่ สาม ครับของการมาลองเวชนะฮะของ Vokey เนี่ยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นการทดลองเวชที่ complete ที่สุดนะฮะในประเทศไทยนะครับ แล้วในโลกเลยทีเดียวนะครับ ถ้าใครเคยไปดู Bob Vokey the man himself คนที่เขาดีไซน์สิ่งนี้เขาก็จะทำแบบนี้กับโปรหลาย
ครับ
ๆ คนนะครับแล้ววันนี้เราก็ได้รับเกียรตินะครับจากดอนโบกี้นะครับผมนะฮะนะโปรดอนของเราเหมือนเดิมเนี่ยนะ
ใช่ครับ
Okay.
ครับ วันนี้เราจะมาดูเรื่องของการระเบิดทรายนั่นเองครับโปรดอนครับ เราจะใช้เป็น ซี โฟร์ เป็น hand grenade หรือจะเป็นบาซูก้าหรือใช้อะไรดีครับ
ที เอ็น ที ครับผม
ที เอ็น ที เลยนะฮะไปแล้วนะครับตูดพรุนกันแน่นอน Mission to the Pros Season two by Ajarn Chris.
จริง ๆ อยู่ที่ว่า commit to the low point ก่อนนะครับมันจะมี
ครับ โอเค
sand นี้มันจะ
อ่า
แน่น ๆ หน่อย
ยังไม่ได้สั่งกะเพราเลย โอ้ คุณก็เอาแบบธรรมดาก่อนที่จะมาจะมาให้กินไข่ดาวตั้งแต่หัววันเนี่ยนะฮะปะโท
เอากระเทียมลงไปผัดก่อน
นะฮะ
That was sunny side up
โอเคนั่นนะครับ sunny side up ก็คือนะไข่ดาวไม่สุกนะฮะ
ครับผม
ถ้าตีทรายต้องตีหลังลูก
นิดหนึ่งใช่ครับนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ใช่ต้องนิดหนึ่งนะครับไม่ใช่มาตี clean นะฮะ ไม่ใช่ไปตีหน้าลูกเหมือนตีลูกอื่นๆนะ
ครับเอ๊ะ
ระเบิดทรายเนี่ยนะครับระเบิดทรายเนี่ยมันต้องเหมือนกับนะต้อง
ครับผม
behind the ball แล้วนะครับ
นิดหนึ่ง จริง ๆ ถ้าเห็นเขาชิปกันบนกรีนนะครับมันก็จะหลังลูกนิด
ครับ
ๆ
อ่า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 
แต่ใช้ bounce เหมือนกัน
ก็ต้องตีหลังลูกนิดหนึ่งอีกหนึ่งเรื่องก็คือต้องดูทรายด้วยเนาะถ้าทรายมันมันแน่นๆ
ทรายแน่น
ต้องใช้ low bounce นิดหนึ่งไหม
low bounce ช่วยได้มากกว่าถูกไหมครับแต่ถ้า
ช่วยได้มากกว่า
high bounce เนี่ยคือคือถ้ามันสะท้อนพื้นเร็วก็แก๊บแล้วก็เรียบร้อยละหิ้วไปเลยนั่นแหละครับ
อ่าโอเคมันก็จะ bounce เยอะ
ใช่
นะครับ แต่ว่าถ้า high bounce ครับโปรดอนมันก็จะเขาเรียกว่าขุดเข้าไปได้มากขึ้นใช่ไหม
ช่วยหิ้วด้วยใช่ไหมครับเหมือนเราเราสายขุดอยู่แล้ว
อ่า
เราเอาไม้ที่ช่วยหิ้วคือเราขุดมากแต่มันช่วยหิ้วมากมันก็จะหิ้วกันออกมา
โอเค อ่า โอเคนะครับ
แต่ถ้า bounce น้อยเหมือนเอามีดขว้างลงพื้นมันก็จะเฉาะลงไปเรื่อยๆ
อ่าแต่บางคนอาจจะตีแม่นหรือแล้วแต่เทคนิคคุณก็อาจจะใช้ low bounce high bounce ก็ต้องมาดูเทคนิคเนาะวันนี้ก็คือธงอยู่ใกล้หน่อยเราก็จะใช้เป็นพวก
ครับผม แล้วแต่ ครับ
lob wedge นะฮะโอเควันนี้เราจะขออนุญาตใช้เป็น
โอเค
lob wedge ก็คือผมมีตั้ง ห้าสิบแปด ด้วยแล้ว หกสิบสอง มาด้วยเนี่ยนะครับเรามี หกสิบสอง เอ็ม แล้วเราก็จะมี ห้าสิบแปด เค ใหญ่ก็คือ K ที่มันเป็นสิบสี่ K ใหญ่นะครับ
K ใหญ่นะครับครับผม ครับผม
ก็คือ สิบสี่นะครับนะฮะแล้วก็จะมี K เล็กนะฮะ
ครับผม
ก็จะเป็น หก นะฮะปลายหกนะฮะคุณหัวเราะอะไรของคุณเนี่ยนะฮะนะครับ
ครับผม bounce bounce ใหญ่ bounce เล็กอ่านี่
bounce ใหญ่นะครับแล้วก็จะมี D ด้วย ก็คือเราไม่เอา S มาแล้วกันเนาะนะครับนะฮะเพราะว่า S ก็
ยังภูมิใจเจ็บอยู่
อ่า S เราขยาดจากตรงนั้นแล้วแต่ว่า these are the good ones for me
ครับผม yes
แล้ว these are the good ones for probably you ด้วย
yes
ก็คือน่าจะสำหรับคุณ ด้วย
most people yeah
นะครับโปรดอนครับผมมีอะไรอยากจะเล่าให้โปรดอนฟังนิดนึงเขาบอกว่าเราเราจะต้องระเบิดทรายเนี่ยเราจะต้องเหมือนกับให้ลูกมันจะอยู่ข้างหน้านิดนึงแล้วก็จะต้องเปิดหน้าแล้วก็พยายามตีเฉือนเข้าไป
เราพยายามตีโด่งใช่ไหมครับ
ใช่ไหมฮะแต่ผมอ่ะเป็นคนที่เหมือนกับฝึกมาตั้งแต่เด็กๆ ฝึกเทคนิคที่ผิด แต่ว่ามันกลายเป็นความชินนะเนาะผมจะชอบใช้ตัว หกสิบสอง ผมอ่ะแล้วก็คือจะให้ลูกมันจะอยู่ตรงกลางหรือแม้กระทั่งไปข้างหลังนิดนึงอ่ะแล้วก็ตีเหมือนชิปอ่ะแต่แต่พยายามชิปเหมือน
โอเค ครับ
lob ขึ้นไป
ถ้าทรายร่วนแล้วแบบ low point ดีมันก็มันก็พอได้ถูกไหมครับ
อ่า อ่า ใช่แต่ถ้าบางทีเจอทรายแน่นๆก็จะปู๊
เรียบร้อยครับ
นะฮะ
leading edge เข้าแล้วฮะ
ใช่แต่วันนี้ผมสัญญาครับโปรดอน
ครับ
ผมจะไม่ให้ลูกของคุณนั้นลอยเข้าไปในสนามนั้นเด็ดขาดนั้นโปรดอนเราจะเริ่มด้วยเวจอะไรดี
ก็ขึ้นอยู่กับว่าอาจารย์คริสอยากได้ลูก flight ไหนแบบไหนนะครับ
ครับ ก็ตอนนี้ก็คือขอให้มันคือ flight ขึ้นลอยนี้แล้วไปอยู่แถวแถวธงนี่แหละ
อ่ะแล้วแต่จานเลยครับผม
โอเคโอเคครับครับนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาตีนะฮะระเบิดทรายนะครับ เป็นทรายที่ย้ำกันอีกครั้งไม่ฟูมาก แต่ก็ไม่ได้เปียกแฉะและก็แข็งมากนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นเนินที่ก็จะก็จะมีการขึ้นนิดนึงเนาะนะครับเป็นเป็นเหมือนกับเรียกเป็น up slope ขึ้นไป
ใช่ครับ up slope อ่ะ ครับผม
ธงอยู่ตรงนี้นะครับ
ใช่ ครับ
โอเค ก็เหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมครับเวลาเราจะระเบิดทรายนะครับ เหมือนเดิม correct me if I'm wrong ถ้าผมผิดก็ช่วยบอกมา ต้องมีการขุดดินกันทำไมฮะ
ฝังเท้าให้ให้ยืนแล้วไม่สลิปไม่ลื่นถูกไหมครับอ่าครับผม
อ่านะครับฝังเท้าต้องมีการทำแบบนี้นะครับ ฝังเท้าอย่าลืมใช้รองเท้ากอล์ฟด้วยนะครับ วันนี้เราได้FootJoy ของแท้ของเท่ของดีสุดๆมารุ่นนี้รุ่นดีมากนะครับ
ตัวนี้ดีมาก ตัวนี้ดีมาก
แต่ผมเสียดายอย่างเดียวรองเท้าก็สวยขาวเนี่ยมาเจอทรายเนี่ยเดี๋ยวต้องไปขัดกันชุดใหญ่แล้วนะครับนะฮะ
อ๋อกำลังจะบอกว่าถ้างั้นไม่ใส่ได้เหรอครับอาจารย์
ครับ <laughs> ใช่ไหมนะครับขุดรองเท้าเข้าไปให้มัน firm แต่ที่ผมรู้นะครับโปรดอนขุดไปให้
ครับ
firm ด้วยเพราะว่าเราอยากให้ low point เนี่ยของมันมันต้องต้องไปอยู่ใต้ลูกด้วยเหมือนกันใช่ไหมนะครับอ่าโอเคโปรดอนครับเทคนิคของผมเนี่ยมันก็พอได้ใช่ไหม
ก็ถ้าเอาตัวรอดมาได้ไม่มีปัญหาถูกไหมครับไอ้ที่เห็นคือ
อ่า
decelerate เท่านั้นเอง
อ่าโอเค
ที่เหลือคือถ้าปล่อย low point ได้ ส่งได้
ครับ
toss the sand เอาเอาลูกกอล์ฟหิ้วออกไปได้ก็ก็ได้อยู่แต่ถ้าจะเล่นให้มี
ครับ อ่า ครับ
spin อาจจะทำไม่ได้ถูกไหมครับแค่
ครับอ่าอ่าอ่า
get it out get it close
ครับ
แต่ถ้าจะแบบ zip it ว่า get it in ก็คือถ้าปล่อย
อ่า
line ดีน้ำหนักดีก็ได้ถูกไหมครับแต่จะ zip it
ครับ ครับ อ่า ครับ
เทคนิคนี้อาจจะทำไม่ได้
ถ้างั้นโปรดอนลองสอนผมหน่อยได้ไหมว่าถ้าระเบิดทรายตาม textbook อะครับโปรดอน
ครับ
มันต้องทำยังไงฮะก็คือเหมือนเดิมขุดขุดขุดดินกับพื้นใช่ไหมฮะกับเท้าโทษที
เปิดปาดครับเปิดหน้าไม้ เปิดหน้าไม้
เปิดหน้าไม้
ใช่ยืนกว้าง
ลูกต้องอยู่ข้างหน้าเอาต้องยืนกว้างนี้
เปิดหน้าไม้ยืนกว้าง มือต่ำนะครับ
มือต่ำนะฮะ
ใช่ครับ เปิดไปเลย อ่ะ
เปิดอย่างนี้เลยเหรอ
เปิดเลย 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 จดเอาคอเข้าเลย
อย่างนี้นะ
อ่ะ ลองดูครับ ลองดู แต่ว่าถ้าเกิดแบบเรายืนย่อไม่ได้
โอเค อ่าก็คือต้องย่อ
shallow ไม่ได้อ่ะยืนเปิดใช่ไหมครับ
ก็คือต้องย่อนะ
ยืนเปิด เปิดหน้าไม้ด้วยมือต่ำลงมา
โอเค ยืนย่อเปิดหน้าไม้แล้วก็คือพยายามคัดเข้าไปเฉือนมันเข้าไปใต้ลูก
จริงๆแค่ตีไปตาม plane ที่เราเซตถูกไหมครับ แต่แค่เปิดแล้วปาดเข้าให้ได้นะครับ
โอเค โอเคก็ยืนกว้างๆนะครับคุณผู้ชมเท้าขุดไปในทรายลูกอยู่ตรงกลางนะครับ
ลูกอยู่ค่อนมาหน้าแล้วตอนนี้อันนี้ตรงกับส้นเท้าซ้ายอยู่แล้วใช่ครับตอนนี้ตรงกับส้นเท้าซ้ายอยู่แล้ว
ค่อนมาหน้านะเอาตอนนี้มันตอนนี้ตอนนี้ค่อนมาหน้าแล้วนะ นะส้นเท้าซ้ายแล้วก็เปิดหน้าไม้
ใช่เปิดหน้าไม้กว่านี้นิดไปเลยครับ โอเค
<laughs> โอเค
commit to the low point don't decelerate alright
Don't decelerate อย่า
okay
decelerate ครับลองดูครับคุณผู้ชม
like เห็นเลยว่าลูกออกไป
โอเค
soft กว่า ไม่ได้ข้ามตรงตรง fringe ไปเลย
เป็นเพราะตัวนี้มันคือตัว K low bounce ไหม
มัน low bounce แต่มัน sole มันกว้างนะ
หรือเราจะลอง K high bounce ไหมได้ไหม
โอเค give it a try
ใช่ไหมขอขอ
อันนี้อันนี้ทุบลงไปเลยก็ได้ครับ ถ้างั้น
อ่าลองดูลองดู ก็ยังหลังลูกเพราะว่ามันอาจจะคลายไปนิดนึง
เหมือน release ด้วย hand release ออกไป
อ่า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 เพราะว่าผมจะเป็นโอเค
ถูกไหมครับสมมุติ สมมุตินะ สมมุตินะถ้าจารย์จะตีหลังลูกไกลเท่านี้
ครับผม
จารย์ตี accelerate ให้เร็วขึ้นได้ไหม
อ่าฮะ
low point เหมือนเดิมก็ได้อะแต่ขอให้ตีแรงขึ้น
accelerate ให้เร็วขึ้น
Was a little bit behind the line, right? But still, but still, it was good.
โอเค แต่ bounce มันเข้าไปเข้าดีนะ
รู้สึกว่ามันหิ้วขึ้นถูกไหมครับ
ขออนุญาตลองตัว low bounce อีกทีได้ไหม
ไม่ได้ครับ
อ๋อครับผม
อ่ะ
อ่าก็ทำได้นี่
flight เปลี่ยน
ผมขอลองตัวดีได้ไหมได้นี่
ง่ายแล้วแต่ที่ที่มันจะยากสมมติตรงนี้แข็งขึ้นมาหน่อย
โอเค
ตรงนี้เลย
อ่า สาย firm ผมขอลองลองลองหกสิบสองเอ็ม
ให้เลือกระหว่างหกสิบสอง
ได้ไหม
อ่าใช่
ลองหกสิบสอง เอ็ม หน่อย
but open it
Open it yes yes sir แต่ตัวเนี้ยผมรู้สึกมันมันเข้าดีเนาะถ้าระเบิดทรายครับโปรดอนห้าสิบแปดผมใช้ตัวไหนดี
open it ก็ still
ตัว K แล้วกันเนาะ
รอบรอบกรีนก็ได้ระเบิดทรายก็ได้
ใช่
ถูกไหมครับ
ถึงจะถึงมันจะเป็น low bounce
มันเป็น low bounce
แต่มันมี
แต่ width of sole อะเอาจริงๆอะครับ
อ่า
ความหนาของ sole อันเนี้ย
ของตัว K
ของ K low bounce เนี่ย กว้างกว่านี้
ตัวอ๋อหรือมัดกว้าง K high bounce อีก
Have a look have a look compare them
อ๋อเออเออเออใช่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 
มันช่วยอยู่ดี camber มันกว้างมากนั่นแหละครับ
อ่า ครับผมนั่นนะฮะ
ใช่ครับ
ก่อนที่เราจะปิดนะฮะ episode นี้โปรดอนจะพาผมไปกินข้าวผัดกะเพราไก่ครับผม
ครับผมขออะไรนะ sunny side up ใช่ครับผม
ไข่ดาว ไข่ไข่ดาวครับเรามาสอนเรื่องของการตีไข่ดาวด้วยครับผมได้ครับ
ได้อ่า
นี่คุณไปโมโหใครมา คุณจะมาโยนแบบนี้ทำไมใจเย็นครับแหม
ผมอยากเห็นอาจารย์เล่นรูปแบบนี้
อ๋อแต่ก็ดีครับเพราะว่าโปรดอนก็น่าจะจำได้ว่าเวลาผมตีเหล็กอ่ะใช่ไหมผมจะเป็นคนที่ตีสกู๊ปนิดนึงด้วย
ครับผม
และมัน high spin ด้วยแล้วหลายๆครั้งนะครับยิ่งถ้าเจอทวนลมเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
into the wind หรือ against the wind หรือ up wind เนี่ยเจอแบบนี้ประจำตึ๊บอ่า steep ก็คือชันตกปุ๊บแบบนี้เลย
landing มันจะ steep เลย ครับผมใช่ครับ
ระเบิดแบบไข่ดาวต่างกับ splash shot ก็คือ splash shot ก็คือเมื่อกี้คือลูกมันจะอยู่บนทราย แล้วเราก็ใช้ตัว bounce แล้วก็ตัว loft ของ wedge เนี่ยเราก็จะสามารถตัดลูกหรือกวาดลูกขึ้นไปบนกรีนแบบนี้ได้ที่ผมมีความภูมิใจนะโปรดอน
ครับ
ผมไม่มี top ไม่มีชึกเลยวันนี้
ไม่มีเลยกรีนเลย อยู่กอดกอดหลุมหมดเลยถูกไหม
นี่โอ้โห นี่คือแบบนะฮะเพื่อนๆบอกว่าช่วยเอาเกมแบบนี้มาเล่นด้วยได้ไหม
แต่ถ้าตัดลงนี่แต้มต่อเปลี่ยนนะครับผม
ใช่ไหมนะฮะเราก็ต้องโชว์ให้โลกเห็นว่าผมก็มี potential ศักยภาพนะใช่ไหม
ครับผม
นะครับโปรดอนถ้าเป็นไข่ดาว ใช้เวชเดิมก็ต้องใช้เวชเดิม เพราะเราจะมาเปลี่ยนเออแคดดี้เอาเวชตัวใหม่มาเพราะไข่ดาวก็ไม่ได้ใช่ไหมนั่นนะครับ
เรามีเวจเยอะพอนะครับอาจารย์
อ่าใช่เราจะใช้ หกสิบสอง เอ็ม หรือ ห้าสิบแปด เค ของผมก็ได้ใช่ไหมถ้าเราจะเลือกตอนนี้เนาะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าเจอไข่ดาวตีอย่างไรและต้องใช้อะไรตี
ครับ Sand Blast ของแท้คือไข่ดาวถูกไหมครับถ้าอ่ะผมอาจจะแบบบอกเทคนิคเก่าหน่อยหนึ่ง
ครับ
Lee Trevino คือให้ให้ระเบิดทรายตักทรายออกมาก่อน
ครับ ใช่เขาจะใช้ตีอัดเข้าไปเลยตี
ทีเนี้ย ใช่บางทีเขาปิดหน้าไม้ด้วยซ้ำถูกไหมครับ
ใช่ตีตีก็ปิดแล้วก็อัดเข้าไป
คือผมอยากให้หิ้วทรายขึ้นไปก่อน
โอเค
Sand Blast จริงๆ ระเบิดทรายหิ้วลูกขึ้นไป
โอเค
ใช่ไหมครับ
โอเค
นั่นแหละ ลองดูอันนั้นก่อน
ได้ อ่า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 
เอาแบบพูดง่ายๆ Sand Blast
โอเค sandblast คือระเบิดทรายนะ
easily ใช่
นะครับสรุปให้ปิดใช่ไหม
สมมุติว่าถ้าจอบเราจะตักทราย
ใช่
เราก็คือเรามันปิดได้มากกว่า
ขุดอะ
มันหิ้วทรายได้ มากกว่า
so you need to close it to dig
yes
นะครับอ่าต่างกันนะครับ
ครับ
คุณผู้ชมว่าถ้าเป็นไข่ดาวเราต้องปิดและก็คือต้องพยายามขุดมันขึ้นมาให้ได้
ใช่ dig it yep
dig it นะครับ แต่ถ้าเป็น splash ก็คือถ้ามันลอยอยู่บนทรายก็คือเปิดแล้วก็ตีกวาดไปเหมือนที่เราที่เราทำแบบเมื่อกี้นะครับ
หิ้วขึ้นไปได้ ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคครับได้ครับไข่ดาวเหมือนเดิมนะครับ ขุด
ทุบลงไปเลยครับอ่ะ
ขุดเข้าไปนะฮะ ก็คือเอาเท้าเอาเท้าแล้วขุดเข้าไปในทราย
<laughs>
ยืนตามเหมือนเดิม
ใช่
ลูกต้องอยู่ตรงกลางไหม
แล้วแต่ว่าสมมุติว่าทีนี้จะ release เร็วไหมหรือว่าเหมือนเดิม บางทีถ้าบอกภาพทุบคือบางคนจะแบบปึ้งลงไปเลยถูกไหมครับ
โอ้โห ผมว่าผมก็คงจะต้องแบบปึ้งเข้าไปอย่างนี้เลยอะ
อ่ะลองดูก่อนครับลองดูก่อน
แล้ว let's see how we do
I gotta see how you do it, right?
โอเค ได้ครับได้นะครับ ตีกันมานะครับถึงเย็นถึงค่ำกันแล้ว
ครับ
วันนี้ผมได้ข้อมูลสำคัญเป็นกุญแจดอกสำคัญสำหรับการเล่นกอล์ฟของผมและก็ของคุณผู้ชมด้วย นั่นก็คือโปรดอนนั่นเองครับ
ไม่ใช่ไม้เหรอครับ
ตกใจตกใจตกใจ
ไม่ใช่ไม้เหรอครับ
เฮ้ย you know ผมก็มาลองไม้กับคุณมาตั้งหลายรอบใช่ไหมนะครับ
ครับ
คุณก็ไม่เคยสอนไม่เคยแบบคุณจะกักกักตลอดเลยอะ
ผมผมทำหน้าที่เป็น fitter อยู่ไงผมก็จะไม่ยุ่งกับสวิงของใคร
เอ อโธ่ นะครับ ถ้ารู้อะไรไม่เท่ารู้งี้เนี่ยนะครับ ขอเพราะนี้ผมก็ถือว่าสนิทกันครับ รู้งี้กูให้มึงสอนกูตั้งแต่แรกแล้วปะโธ่เนี่ยนะฮะ นี่จะบอกให้นะครับ วันนี้ผมก็กลับไปนั่งย้อนคิดนะครับ ตอนที่เราทำ episode เกี่ยวกับเหล็ก มันก็มีหลาย ๆ อย่างที่ผมเชื่อว่าถ้าโปรดอนเขาต้องเห็นแหละ แต่เขาคงจะเหมือนกับให้มึงตีไปก่อนแล้วกันอะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเขาบอกผมนะ ผมรู้เลยครับว่ามันจะต้องมี trick อะไรบางอย่างที่มันจะตึ๊กตึ๊กตึ๊กแล้วก็ตีได้เลย
อาจารย์คริสตีมาเยอะแล้วเนาะเวลาผมบอกสกู๊ปผมรู้ว่าอาจารย์คิดภาพแหละว่าอาจารย์จะแก้ไงอาจารย์เคยเจอ
ครับ
solution มาแล้วถูกไหมล่ะ
No, but you I'm sure you could no แต่ บางทีเราสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นใช่ไหมเราจะต้องคุณต้องบอกผมสิใช่ไหม
I can I can do that I can do that แต่มันจะไม่ได้ฟิตไม้ทันที มันจะกลายเป็นแบบ swing fix
อ่าอ่า
and then it's like we're gonna be like off the track.
อ่า all over the place ใช่ มันจะ
Yes.
off get off track ก็คือมันก็จะหลุดจากเส้นทาง แล้วก็ภาษาอังกฤษ all over the place ก็เดี๋ยวก็จะกัดกระจัดกระจายไปทั่วนะครับ จะบอกนะครับว่าถ้าอยากจะเล่นกอล์ฟดีนะครับนะสำคัญที่สุดก็คือแน่นอนเทคนิคนะเทคนิคก็คือเทคนิคนะที่เราจะตี สอง ก็คือเรื่องของ tools ก็คืออุปกรณ์ที่เราจะมีนะครับ แต่อีกหนึ่ง T ที่ผมว่าสำคัญมากก็คือ teacher นั่นเองนะฮะแล้ววันนี้ขอบคุณมากนะโปรดอน
ด้วยความยินดีครับด้วยความยินดีครับ
นะครับเพราะว่า นอกจากวันนี้เราจะมาทดลองเรื่องของ เวจต่างๆนั่นนะครับ เรื่องของการลอง tools ของ Titleist เนี่ยนะครับ แต่วันนี้จาก episode วันเราไปดูเรื่องของการ pitch ก็คือโยนลูกโด่งๆ เข้าไปในกรีนเนี่ย
ครับ
ก็เราก็ได้รู้ความสำคัญของ grind ของ bounce แล้วผมก็รู้ว่าผมต้องใช้เวจตัวไหนนะครับ แต่โปรดอนก็เห็นอะไรบางอย่าง แล้วก็มาทัก แล้วก็มาบอกว่าเฮ้ยทักท้วงเลยเปลี่ยนนี้ปรับนี้ทำตรงนี้หน่อยไหม แล้วพอผมทำปุ๊บเฮ้ยมัน work นะฮะ
ทำได้เลย ประสบการณ์มากพอกระดูกกอล์ฟแข็งพอ พอบอกปุ๊บก็ทำได้เลยถูกไหมครับ
ครับผมเนี่ยนะฮะแต่บอกเลยครับคุณผู้ชมครับว่าเวลาเรามีเทคนิคที่ดีแล้วก็ tool ที่ดีและมี teacher ที่ดีเนี่ยนะครับมันจะทำให้เกมกอล์ฟของเรานั้นมันก้าวกระโดดได้เร็ว แล้วมันจะทำให้เราเหมือนกับคลายความปวดใจที่เรามีมานานอ่ะแต่ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาผมก็ระเบิดทรายแบบเดิม แต่วันนี้พอโปรดอนมามาสอน สองสาม อย่าง ซึ่งผมก็เป็นนักกอล์ฟที่มีประสบการณ์มีความรู้ แต่พอโปรดอนมาบอกต้องทำอะไรนิดนึงแล้วเราก็ get ปุ๊บแล้วเราก็ execute แล้วก็คือลงมือทำเนี่ยมันก็ทำได้
ข้อแรกก็อาจารย์เปิดใจกับผมนะว่าแบบเฮ้ยผมทำมา
อืม
ยี่สิบ ปีแต่ผมอยากลองเทคนิคใหม่ๆ
ครับ
เราก็แค่ลองขยี้กันดูว่า
ครับ
ว่าลองปล่อยแบบนี้set up แบบนี้
ครับ
ตีเข้าบอลอย่างนี้ แล้วอาจารย์ทำได้ถูกไหมครับจารย์จารย์
ครับครับ
eye hand coordinate ดีอยู่แล้ว
อืม
ยืนแบบ stable อยู่แล้วอะทีนี้นั่นแหละ result ก็คือมี stock shot ใหม่ๆ
ครับ อืม ครับ
มีช็อตใหม่ๆใน
ครับ
stock เข้ามา
ครับ
ครับผม
โปรดอนก็เป็นครู ผมก็เป็นครูนั่นนะครับ จะบอกว่านักเรียนที่ดีต้องมี สอง อย่างก็คือต้อง open mind นะคือเปิดใจ แล้วก็ empty your cup ก็คือเราจะต้องทิ้งน้ำเก่าที่เรามี เราก็เปิดใจใหม่
ครับ
trust the teacher and trust the technique แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือ
yes
trust the tools ไว้ใจไม้
ครับ
แล้วก็ trust yourself
yes
เพราะว่าผมระเบิดทรายได้ดีที่สุด
มี soft landing มีอะไรถูกไหมครับ
ระเบิดทรายได้ดีที่สุดใน ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะนะครับ เพราะว่าเวลาเราใช้เทคนิคเก่ามันจะมาบ้างไม่มาบ้าง
มันจะโยนออก flat flat แล้ววิ่งไปเรื่อยๆถูกไหมครับ
อ่าหรือเดี๋ยวมันจะมีชึกๆอะไรเงี้ยนะครับ แต่เมื่อกี้มันจะเข้าใจแล้วว่าต้องทำยังไงนะครับ
ไม่ decelerate จาน
นะไม่ decelerate นะครับได้
<laughs> That's the most important thing in every shot that we go through.
ได้ครับผมเนี่ยนะฮะก็ฝากไว้แล้วกันนะครับว่า
ครับผม
Mission to the Pro ของเราวันนี้นะฮะผมก็รู้สึกว่าผมได้ข้อคิดได้ความรู้ได้อุปกรณ์ที่ทำให้ความฝันที่เราจะไปสอบ Teaching Pro นะไม่ได้มีคนชอบถามว่าจะไปแข่งเหรือไม่ใช่ ก็แค่มันเป็นความฝันที่อยากจะทำให้ได้แค่นั้นเองเนี่ยนะครับ คือไม่ต้องถึงขนาดสอบโปรแต่อยากจะเป็นนักกอล์ฟที่ดีขึ้น ถ้าคุณผู้ชมนั้นอยากจะได้เกมกอล์ฟที่ดี มาเจอกับโปรดอนได้ที่
อันแรก
Titleist National Fitting Center ที่ thanacity นะครับโปรดอนก็จะช่วยดูเรื่องไม้
ครับผม
แต่ถ้าอยากจะขอสักหนึ่งทิปสองทิปนะฮะ
ครับ
แต่ไม่ใช่แบบทิปนะฮะแต่จะทิปเขาก็ได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้ต้องทิปชุดใหญ่นะครับในคลับเฮาส์เนี่ยนะครับ
ครับผม ไฟกระพริบนะฮะ
ครับทิปใหญ่ไฟกระพริบเนี่ยนะฮะ
ครับผม
คือเขาจะมีเขาเรียกว่า golf tip ดีๆ ที่จะทำให้คุณนั้นเอาเทคนิคที่คุณมีปรับสักนิด และหาไม้ที่ดีมาปรับสักหน่อย และให้มันเข้ากับคุณ และผมรับรองครับว่าคุณจะมีเกมกอล์ฟที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ